สวัสดีค่ะแมรี่จ้ามาเด้อจ้านี่แมรี่วันนี้ไปหาหนอโจดก็น้องแนนจ้ะของน้องแนนได้หลายๆอันนี้ของแมรี่เด้อจ้ะ ได้ประมาณนะจ้ะตั้ง5 โล มาเด้อจ้ะมาช่วยแมรี่ปองหนอโจดเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อมาช่วยแมรี่ปองหนอโจดเด้อจ้ะได้หลายซะด้วย อันนี้
สวัสดีจ้า
วันนี้เพื่อนน้องแนนไปก็น้องแนนได้ก็ได้หลายอยู่ดอกจ้ะแต่แมรี่น่ะกลุ่มๆเงยๆเลยเจ็บเอว ไปเพื่อนพ่อน้องแนนมีหมู่เด้อจ้ะ
คนเชิงเงียบจ้าวันนี้
เห็นมีคนเฒ่าอยู่สองคนแหละจ้ะ ไป มันแรงนะจ้ะมันไปก็ขนาดไปแต่เช้าบนเหี่ยวก็เหี่ยวเด้อจ้ะบนต้นนี่ก็ อันที่แบบไปหานี่ก็บนต้นแหละจ้ะที่มันได้โนมันนี่ ตรงไหนต้นเหี่ยวก็ไม่มีแรงงอกเลยจ้ะฝนมันไม่ตก แต่ว่าน้องแนนเห็นเมื่อวานนี่ก็เลยสงสัยจ้ะว่าจะ นั่นดีก็เลยไปนี่ก็เชิง ได้มาอยู่ อันนี้ก็จะต่างคนต่างโปกเดี๋ยวแม่รีโปกเสร็จแล้วจะยังจะช่วยน้องแนน ไปหาไปจักที่จะเพื่อนั่นเวทีก็ไม่ได้ไปจักที่เลยอยากลองไปดูดา
เอาไปรอบหลังไว้ไหมล่ะงั้น
ไหว
<laughs>
<laughs> ต้องไหว
ต้องรอฝนตกแรงๆก่อน
ถ้าฝนมันตกน่ะ ก็พอ ไปกลุ่มๆเงยๆได้อยู่
เดี๋ยวถ้าฝนตกต้องชวนพี่โยไปหาปลานี่ก่อนเลยแหละถ้าฝนตกดีๆ ต้นโจดมันใหญ่
มันเชิง ฝนมันแรงพูด ก็ไม่มีแรงจะโงกเลยจ้ะเอ้ยนี่เนาะจูดนี่นะ
เนี่ยถ้าเป็นปีนี่มอง
ต้นเขียวก๊อดยอด
ไม่เห็นเลย
มองเชิงเลือนๆก็บอกแม่ยังเก่าจะไปเก็บโนนึงไปสเตะเอาอีกโนนึงอ้าวว่าหัวไม่เห็นมีว่ะ ขามไปนั่นนะที่นี่ยกตีนที่ขามไปน่ะก็เตะมันเอาเตะอะไรโนนี่ เอาเป็นโนจูตังจูดูอยู่ ถ้าฝนตกใบๆนั่นนี่ในช่วงนี้ก็คือจะไปหาก็เขาได้อยู่ดอกจ้ะ แต่ว่ากลุ่มน่านก็ไม่ค่อยได้กลุ่มน่านมันจะปวดเอว ต้องกลุ่มเบิ่งยื่นเบิ่งไปจ้ะ ขนาดว่าแรงกินก็ยังมีคนไปหาแต่ว่าคือจะไปไม่มาก็จะคือเห็นคือคนเฒ่าอยู่สองคนวันนี้คือคนเฒ่าอยู่สองคน
เขาไปทางป่าอื่นแล้วเขาทางอื่น
หรือเขาไปดูทางอื่นได้ก็ไม่รู้ เห็นแต่คนเฒ่าก็ไปกินข้าวกันก่อนเถอะวะ ชวนกัน
เขาอาศัยหาใหญ่ปลาไปเรื่อยดีนะ หาหมดวันน่ะเขาห่อเขาไปกินได้
หิวข้าวแล้ววะ หิวข้าวแล้ว นอนลายๆก็ยังมี <laughs> อันหนึ่งก็ลายแดงอันนี้ลายอันนี้ลายแดง โนลายแดง อันนี้โนลายขาว
ขาวมันก็น่าเป็นของเรา
ขาวนวลๆมันจะออกสีนั่นนะ ก็เนี่ยด้วย ก็นี่นะมันออกลายขาวเลยลูกอันนั้นมันแดงคือว่า บางอันก็ได้สองโนสามโนถ้าอันไหนที่มันนั่น มันได้มาเมื่อบ้านก็ ขายก็เหลืออยู่ประมาณจัก ครึ่งกิโลหรือจะกิโลนึงแต่จ้ะมันแต่ว่ามันไม่ค่อยมีนั่นเอาโนอัน มันขายให้เข้ามืดเราก็เอาตรงบังมันไหวจ้ะตรงที่โทนโทนน่ะจ้ะอันไหนมันยาวที่โทนน่ะก็เอาบังมันไหว ตำเคี่ยวแม่ลี่ก็ ตำแล้วก็ต้มเอาไว้แล้วแหละจ้ะ
นี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าถ้าแกงเอาไปให้ได้หนึ่งถุง
เออ พอมกเพชรพูดไม่ตังแล้วนี่
ก็
<laughs>
หัวหมูกินแล้ว
เอออยากกินแกงนี่
อยากกินแกง อยากเปลี่ยนเมนูเนาะกินหัวหมูแล้ว
<laughs> จะได้แกงกันเลยที่นี่จะเอาแกงกันเลยไปนั่นแหละหัวมกเดี๋ยวค่อยดูก่อนบางทีก็มันมีหลายอยู่ ตุ่มไปตรงที่ก็ได้ละพอเป็นนอนอย่างกันนี่แล้วเนาะเห็นก็ดู ก็อ่อนมา แต่ฐานไหนบางทีใบคลุมบางทีโงกยังก็ไม่เห็นนะ โอ้แบบดูดีๆมันแทงถึง เออ ยังออกไม่น้อยก็มันตัดในทางนั้นนี่แหละนั่นแหละมันจะนั่นมันช่วย ออกนั่นกัน แต่แม่ไปตัดยอดมากก็ตัดบางทีก็ดูว่ามันนั่นเลยที่นี่มันข้างอ่อนก็เลยไปเถาก็ไปตัดทิ้งนั่นนี่นะ กะไม่ถูกว่าจะตัดขนาดไหนตัดไอ้ยอดมา เข้าไปตรงไอ้ตรงถุงไก่นั่นก็ได้อยู่ดินั่นนี่สิ
ไม่มีใครเข้า
นั่นดิ เขาเหม็นเข้าดิ
ตอนนั้นที่ได้ก็ช่วงเลาะตรงนั้นลงไปนู่นเลยนะ
เห็นแต่กอก็เหี่ยวนั่นแล้วยาโคกขึ้นเลยแต่แบบ มันแรงเกิน ปลาใหม่ก็หลายนะเนาะทางนั้นมันก็หนาฝนจะตกดีนะ
ฝนไม่ไปเส้นนั้นเด้ไม่ได้ฝนมาเส้นนี้ ฝนมาเส้น
<laughs> ตามถนนมาเส้นนี้
อืม
วันนี้น้องแก้มน้องต้นกาก็ไปโรงเรียนกันหมดเลยจะเงียบกันเลยแต่วันนี้ไม่มีคนอยู่
จักอามาส่ง สายไม่เป็นตา
มาตอนเช้านี่
จ้ะ สงสัยเขามาส่งก่อนแล้วก็ตะเลิดไปนู่น ส่งยาๆ สงสาร
นี่เราไปตัดโยดมันกินได้แล้วนะ ทำยาวๆ บรรยากาศนี่ก็ต้องตัดออกด้วยจ้ะนี่ตัดออกครึ่งตรงอ่อนๆมันนี่จะเอาแต่ขาวๆมันอันนี้ตรงนี้ก็ตัดทิ้ง นี่แต่จ้ะที่แมรี่เรียกว่าบังมันนะจ้ะนี่นะ เพราะมันต้องตัดออกเอาแต่บนอ่อนๆไว้
เขาก็ไปหา2 ชั่วโมงเลยเนาะเนี่ย
2 ชั่วโมง
ไปถึงนั่น6:30
เนี่ยก็แบบคือก็นานๆเลยเนี่ย
กลับ
วัดดูเอาบัตรแต่3 โมง 4 โมงไปเลยนะ ที่ไหน 2 โมง4
2:30 พอดี ไปถึงป่า6:30กลับมาก็ กลับออกมาจากป่าก็2:30
แต่ไปหาแกงก็เข้ากับพวกได้แกงดอกเด้จ้ะนี่ได้หลายคันอยู่ กลุ่มๆเงยๆก็กลัวไอ้ จริงไอ้ตุ่นไอ้เนี่ยนี่จะตำตาก็กลัวจ้ะนี่อยากค่อยแต่จะดีดตาด้านนั่นแหละเวลาเอียงแบกหาน่ะแต่มันก็ บางทีก็ดีด ใบก็ค่อยแต่จะบาดตา เพราะว่าจะใส่หมวกใบใหญ่บังก็ไม่ได้ต้องเอาผ้าเคียนเนาะจ้ะ
เดี๋ยวตอน ไฟไหม้ป่าที่แรกก็ ไม่ไปเว้ย
นั่นน่ะเดินหาสนุกเลยเนาะ
นั่นน่ะเดินหาได้
ฝนทิ้งช่วงนานน่ะถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงนานนี่นอนโอ้งามเนี่ย เสียงนกเขาสว่าเด้อปุ๊บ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 เนี่ย ตอนนั้นมันเสียงแขกเสียงไก่ไม่รู้สี่ตัวตอนนั้นน่ะ มันที่แบบไก่นั่น
มี ไก่อยู่ ไก่ป่า
มาเด้อจะมาช่วยแม่ดี นางแกะนี่ หน่อใหญ่แต่ว่าเปลือกมันก็เชิงแข็งแต่แกะก็เชิงเจ็บเล็บเวลาที่มันไม่ดีก็โฉบแต่จะแกะ เอามีดปอกบางทีก็ลืมว่ามันนั่งแกะ มันต้นมันไอ เปลือกมันแข็งแข็งแต่ถ้าอันเด่นอันหน่อยๆนะจ๊ะเปลือกมันจะนิ่มอันนะ ปอกยากได้แต่ว่ามันปอกมันเปลือกนิ่ม น้องแน่นก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าเมลี่เนี่ยยังจ้ะ ยังไม่หิวก็เลยยังไม่นั่นน้องแน่นก็ชวนไปกินแหละแต่บอกว่าเลยยังไม่ไปกิน ยังไม่หิวอยู่ แล้วปอกเสร็จนู่นแหละว่าจ้ะ เพราะว่าไม่หิวเสียงโทงเนี่ยดิ
อือฮึ
อืมจ้ะ โทงว่าหิวแล้วหรือว่า
มีนอหนึ่งไปได้บนที่ว่าไฟ รอยไฟไหม้ทิ้ง หน่อใหญ่ๆน่ะตรงนั้น อืมอืม
เออโอ้โหไม่หนองามเกินเนาะ อ้วนหมกตุกเลยอันที่หลังหรือไปแต่เล็กไปรอบสอง
ทีหลัง
ที่
ไปชุดหลัง
แบบมาหาแม่เดี๋ยวเข้าไปนะ ไปเห็นรอยหักว่ารอยไข้หักไปใหม่ๆนี่ <laughs> เอาเตะก็รอยเจ้าของอะเจ้าของออก
<laughs>
เข้าไปตรงนั้นเลยเย็นก็มาอีกรอบนึงอะมาตรงนั้นเลยเพราะว่าว้าวคนนี้โดนไป แล้วนี่เป็นรอยเจ้าของหักแต่ว่าแต่คนอื่นหัก
เออเขาหาก่อนเว้ย
<laughs> ตรงนั้นก็บนบัดเจอแบบเขาหักโกนแบบโอ้ยรอยเขาหักโกนไปเลยว่าตัวเทรอยเจ้าของอะไรจะหัก ลืมแบบมาบนเดิม มันเป็นแบบใบมันบังเลยนะจ๊ะบางทีก็ไม่รู้ว่ากลับมามองเก่า
คุณจะอร่อยสดๆร้อนๆเลย
<laughs>
แต่อันที่ลอยไปเห็นทางนู้นรอยหักน่ะก็ลอยหลายวันแล้วแหละจนตรงปลายเหลืองแล้วน่ะรอยบอลหักน่ะเหลืองเหลืองแล้ว
ตอนแม่เห็นน่ะก็เลยมันกินกันน้ำมันนั่นอยู่ดูทางในมันแบบดูทางในมันก็
ลองดู น้ำขังอยู่นั่น
อันนี้น้ำขังแล้ว ฮักคือเจอแบบเหมือนวันโกนหรือเมื่อวานนี่แหละช่วงนั้นแหละเพราะว่าถ้านานมันนั่น
วันก่อนเมื่อวานไม่มีหรอกไม่มีรอยรถจอดแต่วันก่อนน่ะมี
โอ้สงสัยจะวันโกนเพราะว่ายังก็ไม่เก่ามาก็คุณน่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี่
วันสองวัน
อันที่ได้เมื่อวานคือคงจะไม่เหลือ
แต่ก่อนถ้าเขายังไม่ทำไอ้ จกคลองจกอะไรนี่ ลำจักรลาดบ้านเมลี่ก็มีหน่อไม้ด้วยจ้ะหน่อไม้แบบหน่อไม้ใหญ่เลยแหละจ้ะ หน่อใหญ่ๆคล้ายๆกับไผ่บ้านเลยแหละจ้ะเขาก็มีอยู่จ้ะแต่เดี๋ยวนี้เขาจกทำให้ไอ้ลำน้ำมันกวางนะจ้ะมันก็เลย ไม่มีเหลืออยู่ก็เหลือไม่มากจ้ะ ตำมุมนาตำหัวนาหัวนั่นเขาเลยจ้ะยังจะเหลืออยู่ แต่ก่อนนี่เต็มหมดจะตลอดแต่จะตลอดลำ จักรลาดนั่นแหละแต่ว่าเลยเขาโจกหมดโจกทำให้มันลึกนะจะให้ลำจักรลาดมันลึก มันก็เลยไม่มีให้หาเลยเดี๋ยวนี้ มีเหลือหน่อย แม่ก็ไม่ค่อยได้น้อยยาวๆอย่างนี้มันเคยเห็นนั่นนี่แม่ไม่เคยเห็น เห็นหน่อย
ไปตรงนู้นเดี๋ยวติดว่า
แต่แม่น่ะมีอยู่นิดนึง แต่หนองแน่นได้โนยาวๆหลายอยู่เหมือนกัน แต่ของไม่ดีน่ะได้ไม่เคยหลาย โนเท่าไรดอกจะอันยาวๆ หมุนหมุนแล้วก็ยืน หมุนนานก็เจ็บเอวก็ยืนเดี๋ยวก็หมุนต่ออีก ถ้าฝนดีๆนี่ได้โนนี่บางทีนี่ส่วนมากมันจะได้แต่โนใหญ่ๆได้จ้ะถ้าฝนตกดีๆนะจ๊ะ หามาทีละเป็นบางทีก็ได้หมกเป็นสองถุงปุ๋ย คนปอกนี่โอ้ยมือเป็นวัดไปเลยแหละจ้ะ นั่งปอกกว่าจะเสร็จ ถ้าได้ยาวๆอย่างนั้นนี่มันจะนั่นเนาะจะได้เนื้อเนี่ย ไปเห็นถ้ามันงอกหลายๆมันก็เพลินฮักแต่จันน่ะแต่ว่าบางทีไปตั้ง4 กอ 5 กอยังไม่มีจักหนอเลยจ้ะ แม่ลีก็เดินไป ดีวันนี้ไม่ลมตะครุบ ไปจุดนั้นไปลมอยู่สะดุดไอ้ ก้อนขี้ไถ วันนี้ก็เชื่องเดดหยาดแต่เช้าเลยแหละจ้ะนี่ยักไปดูยังไง ฝนก็ทำท่าถูกหวานจ้ะแต่ว่าก็ไม่ตก
ลงเม็ดล้อและล้อและ
ลงเม็ดมันจะเป็นแบบฝนแรงเลยอย่างกันนี่นะมันจะแรงอีกว่าเดือนนี่จ้ะ
อืม โอ้ อยู
นะอยู่่ เข้าไปดู พวงสีมันตายนี่ อ้าว ก็กระทุกเต้นแบบที่ตาย
ได้บอก
ตีหนึ่ง ทำไงก็สีให้แรงเลยค่ะนะ
ถ้าอยู่ตรงนั้นเขายังไม่อยู่
ก็ยังว่า ก็เมืองก็ว่าใครเนาะบอกนะว่านั่น บ้านใครเราก็ถูกน้ำสีจำฟ้าสีชมพูเรื่องเลย ไปเอากระถูกเต้นมาจากนู่นน่ะ นู่นที่ตุน ว่างานนึงน่ะแบบ ในเมืองแบบว่าใครบอกดู ของสารมุมก็จะมาวันไหนสมุน ไปไหนแบบ
วันนี้แดดมันร้อนไวด้าเมื่อวานนี้ยังว่า งานใคร
มันร้อนแล้วมันเห็น ไอ้กอของกอจูดนี่มันเหี่ยวมันก็ไม่เพลินนายาขาน่ะจ้ะ ใบเหี่ยวต้นย่อเลย อันยาวก็มาตัดเอาบ้างมัน
อันยาวดีได้เนื้อดี
<laughs> บางทีรอยตัดหมดจะตัดเอาเป็นถึงเหนือออกได้นี่บัดแต่มัน เหลือยาว ไอ้ก็ปลาเงียบจ่อยเลยไม่มีคนตอน คนช่วงถ้าฝนตกนะคนมากๆนะโอ้ยรถจอดเพราะมันทำบุญเด้อจ้ะ นี่ไปแต่ไม่เห็นมีรถจอดหรอก แต่จอดอยู่คันเดียวของหลวงแน่นก็เข้าป่าเงียบจ่อยพอไงเห็นเสียงเข้ามาอยู่คัน เขตสองคันเขตนั่นละว่าจะมา แต่เขาก็ยังไม่กลับดอกตอนแม่ลีกลับกันเลย
เขาเห็นเอ็งจอดเขาก็เลยลองจอดดูนั่นแหละ
แต่ก็หากันเลยไปนู่นนะ เลยยังไปฟังตะโนกแล้วนะ เดินกลับมา จะหลุดยุน
ก็ตอนไปเจอก็ฉันอยู่ก็อยู่ทางตะวันออกนั่นแหละ จ้ะ
สงสัยหานั่นไปนั่นแหละ
หายาวเป็นแถวลงไปเลย
ไม่เหนียวไป ปาดเหนียวฝึกเลย นี่ก็ดูไม่รีโปกก็หลงแน่นโปกไปเด้อจะไปเรื่อยๆไป เป็น กำลังใจให้แม่ลีก็หนองแน่นก็ดีจ้า นี่เด้อจ้าแม่ลีโปกก็นั่นแหละจ้ะน้องของน้องแน่นสองกับบ้านนี่จ้ะนี่อันนี้ของแม่ลีเด้อจ้ะ <laughs> ของแม่ลีได้ตั้งถุงนึง คลิปนี้แม่ลีก็ จะบายแค่นี้เด้อจ้าเด้อนี่แม่ลีก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกคนนะจ้าที่ช่วยกดไลค์กดติดตามหลงโยก็ครอบครัวของแม่ลีเด้อจ้าเด้อ แม่ลีก็ รัก FC ทุกคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า